การเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินสำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราช
การเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเป็นเพื่อประโยชน์นะคะในการมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินเป็นการที่จะให้ประชาชนสามารถที่จะเข้าถึง ข้อมูลของการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินได้ใช้เพื่อเป็นกลไกสาธารณะนะคะในการตรวจสอบนอกจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นการส่งเสริมภาคประชาชนค่ะมีส่วนร่วมในการป้องกันการต่อต้านการทุจริตนะคะโดยผ่านการตรวจสอบในส่วนของผู้บริหารในท้องถิ่นของตนเองผู้บริหารในท้องถิ่นของท่านเนี่ยปกติจะต้องมีหน้าที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินกับปปช.ท่านก็สามารถที่จะตรวจสอบโดยผ่านกระบวนการการเปิดเผยบัญชีสิ่งที่ผู้บริหารท้องถิ่นของท่านเนี่ยเขายื่นบัญชีทรัพย์สินอะไรไว้กับปปช.นะคะมีทรัพย์สินอะไรที่เขาไม่ยื่นเขามีแต่เขาปกปิดประชาชนท่านทราบข้อมูลหรือเบาะแสท่านสามารถที่จะแจ้งปปช.ได้นะคะเราจะร่วมกันในการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สินของผู้บริหารของท่านการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะก็จะเป็นไปตามมาตรา 106 ของพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติพ.ศ. 2561 กำหนดว่าให้ คณะกรรมการปปช.เนี่ยเปิดเผยนะคะบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่ตั้งของอสังหาริมทรัพย์รวมถึงเอกสารประกอบของบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของผู้ที่ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเฉพาะนายกรัฐมนตรีรัฐมนตรีสสนะคะสวรวมถึงตำแหน่งตุลาการในศาลรัฐธรรมนูญผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระรวมไปถึงผู้ดำรงตำแหน่งระดับสูงในส่วนของผู้บริหารท้องถิ่นนะคะทุกองค์กรจังหวัดนครศรีธรรมราชเรานะคะตำแหน่งที่จะต้องทำการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินจะได้แก่ตำแหน่งนายกขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกองค์กรเป็นตำแหน่งที่จะต้องทำการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะซึ่งโดยปกติตำแหน่งพวกนี้ค่ะเขาก็มีหน้าที่จะต้องยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอยู่แล้วแต่คณะกรรมการปปช.ก็กำหนดให้ตำแหน่งพวกนี้เป็นตำแหน่งที่จะต้องทำการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินด้วยช่องทางในการเปิดเผยด้วยการ2ช่องทางนะคะช่องทางแรกเนี่ยเราจะทำการเปิดเผย บัญชีทรัพย์สินและหนี้สินนะคะที่สำนักงานปปช.ประจำจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะโดยเราจะทำการเปิดเผยเป็นระยะเวลา 30 วันนะคะนับจากวันที่เราประกาศนะคะนอกจากนั้นเนี่ยนะคะเราก็จะทำการเปิดเผยนะคะโดยผ่านทางเว็บไซต์ของสำนักงานปปช.นะคะโดยการเปิดเผยผ่านทางเว็บไซต์เนี่ยนะคะเราจะทำการเปิดเผยเป็นระยะเวลา 180 วันค่ะถ้าประชาชนท่านใดที่ต้องการที่จะตรวจสอบต้องการที่จะรู้ว่าผู้บริหารในท้องถิ่นของท่านนะคะเขาเนี่ยยื่นบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินอะไรไว้กับปปช.นะคะท่านสามารถที่จะร่วมกันตรวจสอบนะคะบางท่านอาจจะสะดวกมาดูที่สำนักงานปปช.หรือบางท่านท่านก็อาจจะสะดวกในการที่จะดูผ่านทางเว็บไซต์ท่านก็สามารถที่จะดูได้ทั้ง2ช่องทางค่ะ
โดยให้ผู้มีหน้าที่ยื่นปกปิดข้อมูลในสำเนาบัญชีและเอกสารประกอบ ทั้งนี้สำนักงานปปช.จะพิจารณาดำเนินการลบ ตัดทอน หรือทำโดยประการอื่นใด ในสำเนาบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน และเอกสารประกอบ เพื่อปกปิดข้อมูลส่วนบุคคล โดยไม่จำเป็น หรือที่อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อเจ้าของข้อมูล ก่อนการเปิดเผยให้ประชาชนทราบ การมีส่วนร่วมของประชาชนในการตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สิน ใช้เป็นนกลไกการป้องกันและตรวจสอบของผู้ใช้อำนาจรัฐ ให้ปฏิบัติหน้าที่ภายใต้ขอบอำนาจรัฐโดยสุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้
ผมว่าก็ดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยนะฮะวันที่ก่อนเข้าทำงานเนี่ยเขาจะได้รู้ว่าทรัพย์สินเขามีมากน้อยแค่ไหน แล้วในระยะเวลาที่เขาทำงานเนี่ยเขาควรที่จะมีทรัพย์สินมากหรือน้อยแค่ไหนนะฮะอย่างน้อยก็ได้มีการตรวจสอบที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นครับ
ข้อนี้เห็นด้วยเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่จะให้ผู้นำท้องถิ่นที่จะเข้ามาบริหารงานเนี่ยได้แสดงทรัพย์สิน เพราะว่าหนึ่งได้แสดงถึงความจริงใจแล้วก็ความบริสุทธิ์ใจของตนเอง ที่จะทำงานรับใช้ประชาชนใช่ไหมคะ แล้วก็จะได้ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่คิดหาผลประโยชน์ หรือช่องทางต่างๆ ในการหารายได้ให้กับตนเองและพวกพ้องค่ะ
เห็นด้วยนะคะ แล้วก็คิดว่าน่าจะมีมาตั้งนานแล้วสำหรับการตรวจสอบระดับท้องถิ่นแบบนี้นะคะ อย่างน้อยมันจะทำให้ประชาชนได้เห็นถึงการทำงานของผู้นำในท้องถิ่น วันแรกของการทำงานกับหลังทำงานมีความแตกต่างกันยังไง แล้วก็ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งวิธีในการป้องปรามการทุจริตค่ะ
แม้ภายหลังจากพ้นกำหนดระยะเวลาการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินแล้ว สามารถร้องขอเป็นหนังสือ ขอตรวจดูบัญชีทรัพย์สินและหนี้สิน และเอกสารประกอบ เจ้าหน้าที่ปปช.ประจำจังหวัด จะให้มีการเข้าดูสำเนาได้ แต่ไม่สามารถคัดถ่ายสำเนาเอกสารได้
กรณีในเรื่องของการที่จะฟ้องร้องกันหลังจากรับตำแหน่งหรือหลังจากพ้นตำแหน่งก็จะมีปัญหาในเรื่องของการทุจริตเกิดขึ้นอยู่บ่อยๆ เพราะฉะนั้นการที่จะยื่นบัญชีทรัพย์สินก่อนเข้ารับตำแหน่ง หรือหลังจากที่พ้นจากตำแหน่ง ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่แสดงเจตนาบริสุทธิ์นะครับเป็นการควบคุมให้เป็นไปตามหลักธรรมาภิบาลได้มากขึ้นนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีครับ
เป็นเรื่องที่ดีมากครับ เพราะว่าทางเราจะได้เคลียร์ตัวเองนะครับให้สะอาดเกิดความโปร่งใสสามารถที่จะตรวจสอบได้นะครับ และเราเองหลังจากที่เราได้แจ้งบัญชีทรัพย์สิน หรือว่าบัญชีหนี้สินไปแล้วเนี่ยครับเราก็สามารถที่จะ อุ่นใจได้ว่าเราได้ทำงานด้วยความโปร่งใสครับผม
ผู้สนใจสามารถเข้าไปค้นหารายละเอียดกระบวนการเปิดเผยบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินเพิ่มเติมได้ ตาม QR Code นี้ กลไกการป้องกันและการตรวจสอบของผู้ใช้อำนาจรัฐ เป็นการสร้างการมีส่วนร่วมที่สำคัญของประชาชน ที่ตรวจสอบทรัพย์สินและหนี้สิน ภายใต้ขอบอำนาจรัฐโดยสุจริต โปร่งใส ตรวจสอบได้